พายุหิมะดูหัวขาวโพลนเลย ทุกคนเอ้ย ก็ตกอย่างตกคักตกแน่ตกอีหลี สวยไหม <laughs> หัวขาวเลยพี่น้องเอ้ยหัวขาวเลย คักแน่อีหลีเด้นี่ คักแน่คักแน่
ทุกคนวันนี้จะกินพาสต้าพาสต้าทาโก้ grateng ทุกคน วันนี้พาสต้า ต้มแล้ว มีพริกพริกเขียวแล้วก็พริกแดง
พูดงึกงึกงักงักกันยัง
มี ครีม เนื้อบด ผงทาโก้มีชีส ข้าวโพดหัวหอม แล้วก็ ซอสทาโก้ทุกคนซาลซ่า
อืม
ตรงนี้มีน้ำมันเพราะว่าจะผัด
อืม
เนื้อบด
ใช่
ครับ
เบาแล้วก็ใส่เลย ผัดเนื้อบดก่อน ทำง่ายๆจ้ะทุกคน
ร้อนแล้วทุกคนก็ใส่เนื้อบดลงไป
วันนี้เนื้อเยอะนิดนึงเพราะว่ามันเอ้ยตกใจน้อง อืม
วันนี้อยู่บ้านทุกคน หิมะ
สรุปสรุปไม่ได้ไป
ไม่
สรุปไม่ได้ไปติว หิมะตกหนักทุกคน
ในกลุ่มทุกคนมีหกคนสามคนไป
สามคนไปสาม
สามคนอยู่บ้าน
<laughs> นะ
อืม
อืม จะให้อเล็กทำ
ท่องทาโก้
ใส่ลงไปสองซอง
อืม
เทอย่าให้มันหกออกมาข้างนอก
เอ้า
ผัดให้เข้ากันเสร็จก็เสร็จแล้วจ้ะอันนี้
ครับ
นะ ใส่ชีสข้างล่างนิดนึงจ้ะ
นับให้ตา
เล็กไม่ชอบนะ เห็นทุกคน นี่คือเนื้อที่เราผัดใช่ไหม
ครับ
นี่คือพาสต้าที่เราต้ม
อือหือ
ใส่ลงไปค่ะ
โอ้โห ใส่ผักลงไป พริก
น้องไม่ชอบแต่มันต้องใส่นะเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่มีสีสันมันจะไม่สวยเลย
ครับ
ข้าวโพด
ว้าว
หัวหอมใหญ่ แม่ก็หั่นซะใหญ่เซอะหยองเอ้ย โคลเคเล
เนื้อ ใส่หมดทุกคน
ใส่หมดครับ
นี่ทุกคน นี่ก็ใส่หมด
ครีมแม่มาซื้อมาสองนะถ้าเล็กอยากจะใส่เพราะว่า มันต้องครีมมี่นิดนึงอ่ะ
ใส่หนึ่งก็พอทุกคน
ก็หันไปหาตัวเอง จะได้รู้ อย่าเอาอันนั้นด้วยนั่นนะ
Ja, som jag kan göra det förra gången så.
เอาให้หมดนะยองเสียดาย
Det gick inte. นี่ทุกคน พร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวคลุกเลยเดี๋ยวจับให้ คือหมดนะเนี่ยเชื่อไหมว่ากินสามคนเนี่ยหมด กระทะเนี่ย
Hur ska du hålla?
อ่ะคนละให้ คลุกให้เข้ากัน เฮ้ย อะไรเดี๋ยวเสริมโลเดี๋ยวมืดมือ
Jag håller bara med mina.
อันนี้ทำง่ายทุกคน ง่ายมาก
ได้แล้วปะเทเลยครับ
ได้แล้วครับ
ช่วยจับ
ด้วยจับโยน
ช่วยจับไม่ใช่ก๋วยจับ เล็กไปข้างๆหน่อยลูก
อือหือ
อ่ะจับ
ชีส ชีสเยอะชีสเยอะชีสเยอะชีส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  นี่
วางก่อน เอ้าแม่ถ่ายอะไรโอ้ อืมเสร็จแล้วใส่ชีสครับลูก
งี้
อืม
ชีสเยอะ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 
ชีสโรยเลย เยอะๆไม่ได้ครับบางที
ทำไมอ่ะ
คนอื่นเขาไม่ได้ชอบเยอะแต่ก็ต้องมีชีสครับ
Ta hela mat.
โอเคแมทอเล็กเอาครึ่งหนึ่งครับ เอาชีสใส่เยอะๆครึ่งหนึ่งครับ
Ja!
Men då behövde inte jag ta en in.
อเล็กมันก็ต้องกินบ้างชีส
อย่างงี้
นมเนยใส่อีกตรงนี้
Hon sa halva. Hon sa halva.
Va?
Hon sa halva.
Det är halva.
Och det sa hon inte.
Oj.
โอเค โอเค
Okej.
พอพอเอาใส่เตาอบครับลูกใส่เลย
ครับ อือฮึ
เตาอบก็ ร้อยแปดสิบสักสิบสิบห้านาทีจ้ะทุกคนจ้ะ ใส่ลงไป
เอา
ตำซั่วขนมจีน วางนี่ ฮะ
ได้แล้ว
กี่นาทีแล้วอะ
ไม่หูหรอก
ปิดไฟ
ยกมา เอ้ย อย่างนี้ โหน่ากิน ต้องสโนว์
อ่าใช่ อย่างงี้ป่ะ
ยองตักยอง
ครับ อันนี้ของผมทุกคน
ครึ่งหนึ่งเลยนะหยอง
ยาว
จะกินคนเดียวเหรอ
ยาว
คักแน่ ตักเอางั้นนะ คนทักทายกันมื้อค่ำวันเสาร์ พายุหิมะตกทั้งวัน
แล้วก็มันอันตรายมากทุกคน
เออ เออได้รับข้อความจากไอ้นี่เนาะ
ครับ
เออแอปตำรวจอะเนาะ
โทรศัพท์มันเสียงดังมาก
เออ ส่งข้อความมาแบบเสียงดังมากปกติจะแบบถ้าไม่ถ้าไม่แบบอันตรายแบบนี้เขาจะ แค่ส่งแบบไม่มีเสียงอะไรอะให้รู้แค่เป็นข้อความอันนี้คือมันอารามเลยนะ
ครับ
เออ คือไอ้รถมันเกิดอุบัติเหตุไงวันนี้หิมะมันถล่มไงทุกคน
Fortsätt därifrån han slutar med.
แล้วก็ไอ้ รถมันเกิดอุบัติเหตุเป็นร้อยคันน่ะ
ใช่
แล้วหลายคนอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหม
อืม
หลายคนอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมอ่านั่นแหละ
ตำรวจบอกว่าไม่ต้องไปข้างนอก
ตำรวจบอกว่าไม่ต้องไปทั้งมอกถ้าไม่จำเป็น ไม่ก็ต้องเดินเอาอ่ะ
ครับ
เออ
เรือคายักเดินตอนนี้ทุกคน
เพราะว่ามันไม่มีรถมาไอ้รถ แบบกวาดหิมะนะไงทุกคน
Vad sa du?
ครับ
Vad sa du? Vad sa du? Vad sa du? Sa du så? Mm.
เดี๋ยวให้เขาตักกันจ้ะ งงมาก อ่ะกิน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 
ทุกคนอยากบอก ผม เป็น คนที่ไม่ชอบ ผมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้
เออหนวดเคราเขาเรียก
ครับก็ผมต้องทำอันนี้ทุกคน ทุกวัน
โกนหนวด
ทุกวันเพราะผมไม่ชอบทุกคน
ทุกวัน
อ๋อจะได้ทุกวันเนาะ
Fan vad du överdriver.
มันจะไม่ออกทุกคนมันจะอยู่ข้างใน
อ๋อมันเป็นมันเป็นขนคุด
มันมันในนี้ทุกคน ยอ
เออแล้วก็ต้องเอาแหนบดึงแล้วก็เป็นแผล
ครับ ครับ ย่อมันอ๋อ
เออ เออ
Man ska inte dra ut dem.
ไม่ตัว เองตัวเอง อย่าไปไอไอโกนทุกวันสิ
Det men då det kommer som ni.
อย่า ลาเดนสโตร์อย่าเล่นบ็อกซินเลย
Nej,
จ้ะ
jag vill inte ha mamma.
นะ
Jag vill ha någonting.
นะ
Du får inte tillbaka på en dag.
Jo,
Herregud
det kommer tillbaka på en dag.
Får ju inte.
โอ้ย อยากแต่น้ำหนวดน้ำเขาพี่น้องเอ้ยอืม
Jag blir jätterädd bror. Jag blir jätterädd bror.
อืมเอากินกินดูที่เป็นไง
ชิมแล้วกินสองคำแล้ว
กินสองคำแล้วบอก
Mm.
รออะไรไม่ได้
อืม ทำไมไม่เอาจานมาตัก จานเล็กอะ
ปลา
ตักปลาร้าได้ กินได้หยองปลาร้าตำซั่วเจอทุกคน
กินได้นะ
ตำซั่วนมจีน ตอนแรกว่าจะทำไก่ทอดเกลือทำไม่ทันจ้ะ หิวเข่า ข่อยหิว
เสียงjulklapp.
หิวเข่าก็เลยได้ตำซั่วอย่างเดียวจ้ะ ผักเผือกก็ไม่มีจ้ะ เอาบ่ล่ะ <laughs> อะไรอย่างจักอย่างจ้ะ
อืม อืมครับ
Oh, very, very good. Really good.
อร่อยมาก อร่อยมากไม่มีชีส ต้องมีชีส
ต้องมีชีสเหรอ
นี่ก็ได้ห่อข้าว
หืม จะห่อไปไหน วันนี้วันเสาร์
พรุ่งนี้เราจะ
ไม่อร่อย
เราจะติวกับเพื่อนพรุ่งนี้
ไปติวที่ไหนเขาจะได้ให้ห่อข้าวไปด้วย
ฮะ
จะไปติวที่ไหนจะได้ห่อข้าวไปด้วย
โรงเรียน
ติวที่มหาลัย
เดี๋ยว เดี๋ยวnej ja ma vi
ถ้าติวที่มหาลัยเอาไปได้
ja เพราะว่า มันจะมันมีไล่ มหาลัย
อืม
แม่ยุจะอยู่บ้านทุกคน กินอะไรก็กิน แม่ซื้อพิซซ่าให้แล้ว
อยู่บ้านทั้งอาทิตย์
อือฮึ
ได้ เล่นเกม
Ja, du måste göra något med mamma.
Vi kan typ drunkna i snön där ute. Gå upp till halsen.
แต่แม่น้องไม่พาแม่ไปเล่นหิมะ Schackbrätt.
โอ้ย แมทธิวเขาไม่ไปหรอก
Mm, that kid. Lame.
อเล็กว่างไม่ได้พาแม่ออกไปข้างนอกถ้าแม่ว่างอ่ะ ส่วนแมทธิวถ้าแม่ว่าง หรือว่าแมทธิวว่าง <laughs> จะเล่นเกม <laughs> แม่ไปคนเดียวเหอะ
อืม หลาย ครั้ง ถ้าผมเลิกแล้วผมจะโทรหาแม่แล้วก็บอกอ้าวจะไปกราบบิ ไปห้างเพราะว่า ถ้าผมถ้าแม่จะพูดครับ ผมไปรถแม่ถึงกราบบิได้ ไม่ต้องถึงบ้านต้องไป
<laughs> ขับเลย
ขับเลยอือฮึ
นั่งเลยไป
แต่ว่า
Exactly.
ตอนนี้อเล็กทำไม่ได้เพราะว่าอเล็กกลับดึก ดึกอีหลี
ดึกอีหลี
ถ้าไปวันนี้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทุกคน
ก็ถึงบ้านพรุ่งนี้
เออ
โอเคอืม
เมื่อคืน แม่ถามอเล็กทุกวันเนี่ย เล็กเอาเอาข้าวกินข้าวไหมมื้อเย็น ไม่แม่กลับดึก ไม่เอาแม่กลับดึก แต่แม่ก็รู้ว่าต้องเผื่อ ทำอาหารเผื่อลูกอยู่แล้วตอนค่ำอ่ะ ไม่แม่กลับกลับดึกวันนี้ไม่เอาอาหารค่ำเออ เมื่อคืนกลับ กลับมา สองทุ่มสี่สิบห้ารุนนะ
อืม
รุนสองทุ่มสี่สิบห้า สองทุ่มสี่สิบห้า จานนั้นน่ะจานจานหมูแดงนั่นน่ะทุกคนที่เห็นน่ะ แม่คิดว่ามันจะได้สักสองสองจานนั่นน่ะ
Oj.
อเล็กกลับมา หมูแดงหมดเลย <laughs> หมูแดงหมดเลยเหลือแต่น้ำราด
Jag var tvungen.
<laughs> เขาบอกว่าหิว นี่จานข้าวแบบนี้เลยทุกคน ถ้วยข้าวเมื่อเมื่อเมื่อคืนนะ เพราะหมูมันก็เยอะไง
Men det var typ ingenting.
แล้วข้าวน่ะก็เยอะไง กินหมดนะจนเกือบสามทุ่มอ่ะทุก คน
Vad hade du ätit ifall mamma inte hade lagat mat till dig?
Knäckebröd.
Knäckebröd.
Jag var inte så hungrig.
Det var inte hungrig så åt upp allting.
กินหมดนะเกือบสามทุ่มอ่ะ
ว่าทุกคนถ้าไม่กินไว้ต้องทิ้งไว้ทุกคน
ทิ้งไว้ได้เพราะว่าแม่กินพรุ่งนี้เช้า
เอ้าทิ้งไม่ใช่ทิ้ง
คืออะไร
Kasta. Och låg din.
แม่ไม่เคยทิ้งอาหารหยองแม่เอา ไว้กินพรุ่งนี้เช้า
Men jag skulle Jag skulle.
<laughs>
มองมองแค่ยัง
Mm.
ถ้าน้องไปโรงเรียนทุกวันจากเป็นเด็กถึงตอนนี้น้องจะรู้ว่าต้องกินให้อิ่ม
ต้องกินให้อิ่ม <laughs> ก็ไม่ได้ว่า อื้อหือ มันตกมาโผดโผบักโมบักแตงอีหลีเด้
พอพอแต่อีโลอี
ทุกคน หิมะแหม มันตก
ได้ยินไหม
ฮะ
ฮะ
พอพ่อเอลินอลี ข้าวโพด
โผดโผบักโมบักแตง
ข้าวโพดมิลีมิลี
พูดอะไรอย่างเอ้ย
Jag vet inte vad Alex gjorde med det sista.
Jag drack upp den.
Mm, det var inte mitt fel.
อืม ไปเอาจานมาไป จานน้อย เอาเอาส้อมมาด้วย อ๋อตัวเองมีส้อม ตำซั่วพี่น้องกินซื่อๆนี่แหละผักกับบ่มี บ่แม่นบ่มีผัก บ่มีเวลาเฮ็ดหิวข้าว
Bror!
เอามาทำไม
จานกับส้ม
ส้อมอีกก็ส้อม
Bro!
Bro.
Det er forskjellig skriver, Matthew.
Med tulle!
Ja.
Nei, du ikke tulle, du mener det.
Varför ska jag inte apelsin?
สระแอะแล้วก็สระโอ
Va?
ฮะ
อ๋อเขาโง่จริง ว้าว แมทธิว ทำให้เละทำเล่นทุกคน ไม่รู้เรื่องถึงทุกคน
Du mener det. Som กับส้ม
Sam.
ครับ
Sam. Sam.
Jeg er ikke samme.
Jag vet. Jag vet.
Du mener det.
Ja, det är sån มัน
Han sa alla igen.
มันไม่เหมือนกันมันเสียง
ถ่ายอะไรก่อนยอง
มันไม่เหมือนกันมามันเสียงมันเสียงสว่างแล้วก็เสียงมืดแต่sånn mörk
เสียงสว่างกับเสียงมืด
sånn mörk och lys.
Fokus. Desayunar.
Bror, det räcker! Alltså jag orkar inte med han. Okej, vad är lunch då?
Jag vet inte.
Al...
อืมอร่อยมากทุกคน
Alma... N. Alltså jag orkar inte.
อืม
Det var gott.
ไม่ค่อยเผ็ดด้วยนะ
Alltså ni är så konstig.
เผ็ดเหรอ
Mm.
Nej.
อืมอเล็กยังไม่ได้กินครับ
Alltså.
Det är snöstorm.
มันตกมาคักๆอีหลีเด้นะ
Iliport!
หิมะนะ
Jag tänker så. Alex.
Stand up for what you believe in.
Jag dricker inte alls. Nej, jag vet inte. Fan, jag bryr mig inte.
Tre saker som aldrig kan hållas gömda.
Va?
กิน
Det är en buddhistisk eh, saying.
Vad sa du?
Tre saker som aldrig kan hållas gömda.
Hålla oss gömda?
Mm.
Jag vet inte.
Solen, måningen, äh, månen
Måningen?
och sanningen.
Solen
ทุกคน
Månen.
Mamma vet buddhist på thai, mamma?
Solen är gömd nu.
Nej, vad heter buddhist på thai? Ja,
Finns inget fokus när jag pratar med dig.
ทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันมาจากบุตธะแต่ว่าตอนผมผมหาส่วนในสอเก็บมามันมันมามันมันเขียนว่ามันมาจากบุตธะ
อะไรล่ะ
มันเขียนว่าสามอย่างที่มันkan ikke holde det gjemme mamma. Sånn, man kan ikke gjemme det mamma.
เอ่อ ปิดบังซ่อนเร้น
ครับ แดด
แดด
Sol เอ่อลวง เอ่อลวงจุฬา มอนะ ลวงดวง
ดวงจุฬา
ลวงดวง
ดวงจันทร์
ดวงจันทร์แล้วก็เอ่อ
โอ้ย
<laughs> Sannhet
ความจริง
ความจริง
อืม
สามอย่างทุกคน ที่มันคันแกฮอลเลยมันมา
อืม
Vad vill du få fram med det?
Det är båda
Ja,
ว่า
ไม่สามารถปิดบัง หรือไม่สามารถแบบ
Alltså, så,
มีความลับ ไม่สามารถ
så, mamma, det är alltid tre ting som alltid kommer komma fram, mamma.
แบบ อืม
Du kan inte gömma den.
อืม
Det,
ความจริง
det, ความ
ดวงจันทร์
เอ้ยต้องเอาแดดก่อน
แสงแดด เอาแดดก่อน
แดด
เออ
ดวงจันทร์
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 พูดพูดดังๆชัดๆดวงจันทร์
ดวงจันทร์ ดวงจันทร์
จันทร์
ดวงจันทร์
จันทร์
Jag saจันทร์
Skri det, det är samma วันจันทร์ skriva samma
ดวงจันทร์
เออ
ความถูก
ฮะ
ความจริง
อ่ะความจริง
ความถูก
ความจริง สามอย่าง
มันจะถูกเปิดมันจะถูกเปิดเผย มันไม่มีความลับมันจะไม่ซ่อนเร้น
Jag förstår inte.
เข้าใจหรือเปล่า
อืม
Det här kan vara så svårt.
อืม
De är jättebra.
หมดไหมนะ
ครับ
มีตัวเองเติมอยู่คนเดียวอ่ะ อืม ก็ไปเอากล่องมาเดี๋ยวไปอันนี้พรุ่งนี้จะได้ห่อ ไป ไอ้ติวข้อสอบจะได้ไปหรือเปล่าถ้าหิมะมันตกขนาดเนี้ยอ้าวมันหยุดอีกแล้วนะมันหยุดแล้ว เออ หยุดแล้วเดี๋ยวมันก็มาอีก <laughs> Men jag tror det är lite för stark. จะห่อแล้วทุกคน ห่อไปกินพรุ่งนี้ เสาร์อาทิตย์ก็ไม่เว้นนะหยองเอ้ย มหาลัยนี่ เสาร์อาทิตย์ก็ต้องไอ้ติวเนาะ ติวที่บ้านก็ได้นี่ลูก โอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวฝากคลิปไว้ซ้ำนี่จ้ะ เขากินไปแล้วเบิ่งเจ้าของเติมอยู่ผู้เดียวเด้นะ นั่นแหละข่อยก็เกือบหมดจ้ะทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อจ้าสำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย